กินสาลี่เย็นๆครับ สาลี่เย็นๆ สาลี่เย็นๆครับ เฮียจีวอนชอบผลไม้ สาลี่ครับ เนี่ยสาลี่ อ่ะ แซ่บ อ่ะแซ่บแล้ววะ กินหลายแล้ววะ โอ้แซ่บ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  สาลี่ครับ เย็น ฉ่ำฉ่ำ เดี๋ยวพ่อหั่นก่อนพ่อปาดก่อน สาลี่ นี่สาลี่ครับ หั่นชิ้นบางๆ แซ่บ กัดเอา เย็นๆฉ่ำๆสาลี่